โอ้นี่มาเปิดกล่องครับ unbox พอดีว่าผมสั่งสินค้าจาก Slammer ก็คือแบรนด์ในแบบในเครือของเลย ดูกันว่าจะเป็นอะไร มือไม้สั่น กล่องใหญ่มากนะ เย้ โอ้ โอ้ยนะ เย้ ว้าว ว้าว เลบอนสิบเจ็ดครับ คือรองเท้าบาส signature ของ LeBron James ก็คือเป็น player ที่ผม ชอบแล้วก็ รักใน แบบ เรื่องราวของเขาชีวิตเขา ผมก็เลยซื้อรองเท้าที่เป็น signature มา ตัวนี้พอดีว่าเป็นโอกาสเหมาะ คือผมอยากได้มานานแล้วผมไม่มีตังค์จะซื้อ แต่เป็นโอกาสที่แบบว่า Slammer เอามาลดราคา ลดแบบ หวบๆเลยฮะ คือ มันอาจจะมีตัวใหม่ที่เป็น LeBron สิบแปด หรือว่ามีอะไรที่แบบ อัปเกรดเวอร์ชั่นแล้วเป็นรองเท้าที่แบบอัปเกรดแล้วแต่ว่า ผมก็ยังชอบตัวนี้อยู่ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้มานานมาก มากๆเลย แต่ด้วยความที่แบบเราก็รายได้น้อยเนาะ เราก็ยังซื้อไม่ได้ แต่ตอนโอกาสเหมาะที่แบบคนอย่างเราจะ สามารถซื้อมาใส่เล่นบาสได้ มันมาถึงก็ จัดเลยฮะ แล้วก็ซื้อง่ายด้วยนะ ทาง Slammer เงี้ย ถ้าหน้าร้านไม่มีอย่างเงี้ย เราก็ไลน์ไปที่ ไลน์ Official ของ Ref นะครับผม ของทางทางแบรนด์ใหญ่ แบรนด์แม่เขา ก็จะซื้อง่ายก็คือแอดมินเขาก็จัดการส่ง คิว อาร์ code มาให้เราชำระเงิน ได้เลยอย่างเงี้ยครับผม กรอกที่อยู่ให้เราก็คือว่าสะดวกเอื้ออำนวยประโยชน์กับลูกค้ามากๆร้านนี้ผม ชมเลยว่า ดีจริง นี่ครับ กล่องก็เป็นลวดลายหน้าตาแบบนี้นะ กล่องยาวอ่ะแบบไม่กล้าเปิดเลยแบบโอ้ เอานะ สี James gang ครับผม ยอดเป็นผ้านิดถัก หอมสุดยอด James gang นี่ ข้างหนึ่ง นะ ตัวพื้นเป็นแอร์นะ ก็ รองเท้าก็อาจจะมีร่องรอยอะไรที่มันไม่เรียบร้อยมั่ง เพราะว่าก็เป็นของที่อยู่ใน store เนาะ แต่อันนี้ผมไม่ซีเรียสเลยเพราะเราจะเอาไปใส่ใช้งานจริง เราไม่ได้เอาไป ตั้งโชว์ ไม่ได้เอาไปเก็บสะสม ก็คือเก็บสะสมแหละ แต่หมายถึงว่าไม่ได้เอาไปเก็บอย่างเดียว คือเอาไปใส่ performance จริงๆ นะครับ สวยมากเลยอ่ะ ข้างในนี้ก็ เป็นตัวอักษรคล้ายพวก เป็นฟอนต์ของพวกหนัง horror เนาะ นี่ตรงนี้ ทำ upper ขึ้นมาเป็น อย่างนี้ โคตรเท่นะ นี่แหละจะไป performance อาจจะเล่นไม่เก่งเท่าเลบรอน แต่ก็ รักเลบรอนมาก โอเคครับ จบการรีวิวมั่วๆ แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน Peace วู้ ว้าว.